เอาใหม่โอเคอ่ะกระตังมาแล้วนะคะกระกระตังกระตังมาแล้วกระตังอย่าลืมส่ง
สวัสดีครับ
งานนะคะ ครับสวัสดีครับกระตังอย่าลืมส่งงานคุณครูนะคะภาพปะติดนะคะจากกระดาษสีนะลูกนะ อย่าลืมเนาะ นะคะเหลืองานชิ้นเดียวค่ะ โอเควันนี้เนาะเดี๋ยวคุณครูแชร์สไลด์ก่อนนะคะ ปึ๊บ วันนี้วันอังคารแล้วเนาะคุณครูลืมเปลี่ยน วันนี้วันอังคารที่ สิบสี่แล้วนะคะลืมเปลี่ยนวัน วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เรื่องศิลปะงานศิลปะสามมิติ
มาในบ้านมามาในเตรียมของบ้านโดบิตะ
ใช่ครับอ่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องงานศิลปะสามมิติจุดประสงค์ในการเรียนในวันนี้นะคะคืออยากจะให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับงานศิลปะสามมิตินะคะว่ามันเป็นยังไงอ่าสามมิติเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็อยากจะให้นักเรียนสามารถบอกวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างสรรค์งานได้แล้วก็วิธีการทำงานสามมิติมันทำอย่างไรวันนี้เราจะมาเรียนรู้ทฤษฎีเมื่อเรียนรู้ทฤษฎีเสร็จแล้วเรารับความรู้เสร็จแล้วเราจะลองทำดูนะคะวันนี้เราจะลองทำดู เนาะ ก่อนอื่นนักเรียนรู้จักเอาแค่ความหมายเดียวก่อนคือคำว่าสามมิติ คำว่าสามมิติมันคืออะไรคะ นักเรียนต้องเข้าใจคำนี้ก่อน เอาแค่คำว่าสามมิติก่อนนะคะนักเรียนเข้าใจคำว่าสามมิติหรือยัง เข้าใจไหมลูกพอจะเข้าใจคำว่าสามมิติไหมคะ คำว่าสามมิติคืออะไรไหนใครจะอธิบายได้คะ
เข้าใจ ค่ะ ก็คือทะลุทะลุ
อ่ะ ทะลุได้อ่ะโอเคทะลุได้โอเค
แต่ว่ามัน
อะไรอีกคะ
เพราะว่าหนูเคยเล่นเพชรสามดีมันเหมือนแบบนั้นนะคะ
อืมทะลุได้เพื่อนบอกทะลุได้
จริงเหรอฟิน
ยังไงอีกคะสามมิติคือยังไงอีกคะ
หนูขอตอบ
ค่ะ
ในรูปภาพนี้มันเป็นสามมิติมากเลยครับ
ว่ายังไง
สามมิติเหมือนมีอะไรมันเข้าเข้ามาเหมือนความเป็นจริง
ใช่ค่ะ มันเป็นยังไงคะเกรซ
เหมือนพูดแล้วเหมือนประตูมิติเลย มันเหมือน ประตู
มันเหมือนยังไงลูกมัน
ความมิติ
เหมือน
ของจริงอ่ะ
เหมือนของจริง
ของจริง
มันเหมือนของจริงอ่ามันเหมือนของจริงโอเค เราได้เราได้คีย์ของมันแล้วเราได้คีย์ของมันแล้ว
กำลังกระโดด โอ้โห
อ่ะโอเคมีใครจะเสริมอีกไหมคะสามมิติเอาแค่คำว่าสามมิติก่อน เพื่อนพูดมาได้ keyword คำหนึ่งแล้วคือมันเหมือนจริงนะคะ
มันสามมิติยังไงรู้ครับ
มันเป็นยังไงครับออเนอร์
เหมือน เหมือนมันทะลุออกมาจากหน้าจอครับ
ครับ ถูกต้องอ่ะ
ตอนมา จากห้องขังมากกว่า
ทะลุออกจากห้องขังมากกว่า โอเคนะคะ สรุปเลยนะคะ
ประตูทะลุได้
อ่าทะลุได้ สรุปเลยงานศิลปะสามมิตินะคะนะคะ เอาคำแค่สามมิติก่อน สามมิติเนี่ยคือ สิ่งที่เราสามารถเห็นได้รอบด้านเลยนะคะ แค่คำว่าสามมิติ เห็นได้รอบด้าน เห็นหมดเลย เห็นเป็นทั้งเอ่อ ความกว้าง ความยาว ความตื้น ความลึก หนาบาง คือเห็นจนทะลุออกมานะคะ ทะลุออกมาเปรียบเสมือนจริง เปรียบเสมือนของจริงนะคะ อันนี้คือคำว่าสามมิติ ทีนี้งานศิลปะสามมิติ ถ้าเอามาต่อกันมันจะหมายถึงผลงานศิลปะ อันนี้เหมือนรูปที่นักเรียนดูนะคะ เขาเขาเรียกว่าผลงานศิลปะนะ ผลงานศิลปะที่สามารถมองเห็นได้รอบด้าน เห็นได้รอบด้านเลย เห็นรอบหมดเลยนะคะ อ่าด้วยวัสดุอุปกรณ์แล้วก็เทคนิควิธีการต่างๆที่หลากหลายนะคะ เขามีเทคนิควิธีการที่มากมายไงลูก เขาถึงทำเป็นงานศิลปะสามมิติออกมาได้ แต่อุปกรณ์ในการทำนั้น มีแค่คืออุปกรณ์ในการทำเบสิกมาก ทุกคนสามารถทำได้นะคะ แต่ต้องอาศัยการฝึกฝนบ่อยๆ อาศัยความชำนาญเป็นพิเศษ ฉะนั้น สรุปเลยมีออกข้อสอบนะคะ งานศิลปะสามมิติ หมายถึงผลงานศิลปะที่สามารถมองเห็นได้รอบด้านนะคะ อันนี้คือ keyword สำคัญ
เป็นลิปปะนะ
ศิลปะ <laughs> โอ้ยแซวหลายโลกอ่ะผลงานศิลปะที่สามารถมองเห็นได้รอบด้าน รอบด้านรอบทิศรอบรอบๆหมดเลยนะคะ ทีนี้มาดูวัสดุอุปกรณ์กันว่ามันมีอะไรบ้าง อันนี้คือที่เขาใช้นะคะะมีกรรไกรซึ่งกรรไกรก็จะมีสองชนิด กรรไกรปลายมนกับกรรไกรปลายแหลม เขาเอามาทำอะไร เขาเอามาใช้นะคะ เขานิยมเอามาใช้ในการตัดเส้น อันนี้สำหรับคนที่เขาทำอันนี้นะคะ วาดภาพกำแพงเอ่ยวาดเพดานเอ่ยวาดพื้นเอ่ยนะคะ เขาจะใช้กรรไกรมาเป็นส่วนเอ่อมาเป็นอุปกรณ์หนึ่งอะในการตัดเส้นตัดลวดลายนะคะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปที่เขาใช้เนาะก็คือคัตเตอร์ คัตเตอร์บางทีงานศิลปะสามมิติที่มันอยู่บนกำแพงหรืออยู่พื้นอะไรประมาณนี้มันจะมียื่นออกมา เขาจะติดอุปกรณ์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่แค่บนผนังเรียบๆนะอ่าบางทีเขาจะติดอุปกรณ์ยื่นออกมามันก็ต้องใช้คัตเตอร์ในการกรีดการตัดนิดนึงเนาะต่อไป อันนี้อุปกรณ์สำคัญมาก มายมมาแล้วอ่ะปิดไมค์หน่อยลูก นะคะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมาก ใช้ทำทั้งภาพสามมิติบนกระดาษ แล้วก็ภาพสามมิติบนผนัง คือเราจะต้องใช้ของเหล่านี้นั่นก็คือดินสอไม้บรรทัดยางลบ ใช้เพื่ออะไร เพื่อเป็นอุปกรณ์ในการร่างภาพหรือร่างแบบก่อนที่เราจะลงสีนะคะ ต่อไป กาว กาวสำคัญมาก เพราะว่าบางที่นะคะอ่าบางบางที่เขาทำภาพศิลปะยื่นออกมาจากผนัง หรือยื่นออกมาจากเสาอย่างเงี้ยเขาก็ต้องอาศัยกาวในการติดแปะ ยึดสิ่งเหล่านั้นนะคะ ต่อไป อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือสีนะคะ สีก็จะมีหลากหลายชนิดใช่ไหมลูก ก็จะมีทั้งสีโปสเตอร์ สีน้ำ สีเทียน สีไม้ แต่ว่าเราจะต้องเลือกใช้ตามลักษณะงานให้ถูกต้อง เช่น ถ้าเราจะทำภาพศิลปะบนกระดาษ เอ สี่ เราจะต้องเลือกสีอะไรคะ ถ้าเราจะทำ บนกระดาษ เอ สี่ เราจะต้องเลือกสีอะไรคะ
สีไม้ค่ะสีไม้
สีไม้ สีเทียน อย่างนี้ใช่ไหมลูก อ่ะ
ใช่ครับ
สีน้ำได้ไหม พอได้ไหม ถ้าถ้าใส่เยอะมันก็จะเปียกใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
สีน้ำ
แล้วผมก็จะไป
อ่า
เลย
ใช่ค่ะ อ่า ทีนี้พวกสีโปสเตอร์ สีอะคริลิก อะไรพวกเนี้ย สามารถไปทำที่ไหนลูก บนกำแพงหรือ อ่าผนังเพดานหรือพื้นอย่างเงี้ยนะคะ เราจะต้องเลือกใช้สีตามลักษณะงานให้ถูกต้องเนาะ อ่ะ อันนี้นะคะให้นักเรียนดูนิดนึง วันนี้อุปกรณ์ที่จะให้นักเรียนเตรียมก็คือมีสามอย่าง หนึ่งกระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่นค่ะ เตรียมเลยนะคะ กระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่น สอง ดินสอ ดินสอให้นักเรียนดูว่าวันนี้นักเรียนมีดินสออะไรนะคะ อันนี้เป็นเอ่อเกรดความดำของดินสอ ดินสอมันก็จะมีหลายเกรดนะคะ ไม่ใช่มีแค่ สอง บี อะไรประมาณนี้ มันจะมีหมดเลย อ่ะ นักเรียนดูนะ ความดำนะคะ ดินสอที่มีความดำไส้ดำมากที่สุด เข้มมากที่สุดก็คือดินสอ เก้า บี เก้า บี แปด บี เจ็ด บี หก บี ห้า บี จะมีความดำมาก เหมาะสำหรับการแลเงาภาพ เพื่อให้มันเป็นสามมิติออกมา เหมาะมากเลยนะคะ ดินสออ่าเกรดพวกนี้ ส่วนดินสอที่เราใช้อยู่ประจำก็คือดินสอ สอง บี ซึ่ง อ่ะ
สองบีหรือเอชบี
นักเรียนมีอะไรคะ ใช้อยู่ประจำก็คือ สอง บี ลูก เอช บี ด้วย อ่ะ สอง บี ก็คือตรงนี้ค่ะ ความดำก็ยังอยู่ในเกรดที่เป็น เอ่อ มีความดำอยู่นะ สอง บี คือมีความดำอยู่ ดินสอ เอช บี มันจะอยู่ตรงนี้ค่ะ เกรดจะอยู่ตรงนี้ ความดำก็จะน้อยกว่า สอง บี อ่ะ นักเรียนเอาดินสอขึ้นมาค่ะ กระดาษ เอ สี่ วันนี้อุปกรณ์วันนี้คือมีดินสอหนึ่งแท่ง กระดาษเอสี่หนึ่งแผ่น
ฟินมีไหม
แล้วก็ยางลบนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาฝึกทำภาพสามมิติกัน แต่คุณครูไม่ได้ให้นักเรียนทำบนกำแพงแน่นอน ให้ทำบนกระดาษ เอ สี่ นี่แหละนะคะ ฝึกทำก่อน เข้าใจบออ่าเดี๋ยวเด้อ นี่ดินสอนะคะ นักเรียนดูตรงนี้ลูก ใครดูดินสอไม่ออกวิธีการดูตรงนี้ค่ะ
คือขออะไร
สองบี เห็นไหมลูก
อันนี้สองบีเหมือนกัน
ใช่
เห็นไหม สอง บี นะคะ สอง บี นะคะ อันนี้เด้อ สอง บี นะคะ เห็นไหมคะ ถ้าสมมติหนูใช้ เอช บี นะลูก วันนี้จะใช้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เพราะวันนี้จะต้องเน้นการแรงเงา นะคะ
แรงเอาไว้
โอเค สอง บี โอเคจ้า
แรงเอา เบาๆแล้วก็ค่อยๆขึ้น
โอเคจ้า
วิธีทำก็คือ
อ่ะ
คุณครูคะหนูมี สี่บี
ค่ะ
แต่หนูไม่มี สอง บี ค่ะ
อ่ะได้ค่ะ สี่ บี สี่ บี ความดำของหนูก็จะอยู่ประมาณนี้
ขอแค่ดำๆใช่ไหมคะ
ได้ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้ขอดำๆเลย ดินสอขอไส้ดำๆเนี่ยสี่
ค่ะ
สี่ บี ของหนูก็จะดำมากกว่าเพื่อนเลย ดำกว่าคุณครูอีก คุณครูได้แค่เนี้ย ได้แค่สองบี
ครูครับผม อี อี ครับ
อี อี ของหนูจะเป็น อ้าว ไม่มี อี อี เหรอคะ อี อี ดำ ดำแค่ไหนลูก อันนี้มีถึง
นี่ครับ อีอีผม
อันนี้มี H มี F มี มี มีดินสอดูนะลูก มี F มี H มี เจ็ด H แปด H เก้า H อันนี้ อันนี้คือจางสุดๆเลย ก็คือมีความอ่อนมากนะคะ แต่วันนี้
เก้าเฮดจางที่สุด
เก้า เก้า H คือดำสุดสิลูก นี่ ดำสุดๆนะคะ
ดำมากผมบอกเลย
ไง
อ่ะ โอเค
เก้า บีมันถึงจะเก้า บี มันถึงจะดำที่สุด
ครับ
เก้าเฮดมันดำน้อยที่สุด
อ่ะ โอเค โอเค นักเรียนเตรียมเรียบร้อยแล้วนะ วันนี้เราจะมาทำงานศิลปะตรงนี้ค่ะ งานศิลปะสามมิติ แต่ว่าอ่ะนักเรียนฟังนะ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำเป็นภาพขาวดำ ขาวดำ ตัวอย่างให้ดูนะคะ อย่างเช่น love เห็นไหมคะ welcome อย่างเงี้ย อันนี้คือตัวอย่างการทำศิลปะสามมิติ บนกระดาษ เอ สี่ เราสร้างบนกระดาษเอสี่
ไดสามมิติได้ไหมครับ
อะไรนะคะ
วาดบันไดสามมิติได้ไหมครับ
ทำได้ไหมฟิน
อะไรนะลูก สามมิติครับ
เขาทำได้
เขาทำได้ลูก อันนี้นะลูก ที่เราเห็น ทำเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูพาทำแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ที่นักเรียนเห็นเนาะเป็นผลงานที่ทำจากกระดาษ เอ สี่ แค่นี้นะคะ ด้านบนคือการแลเงาที่เป็นภาพขาวดำส่วนด้านล่างเป็นการใช้สีไม้ระบายนะคะ เป็นการใช้สีไม้ระบาย เทคนิคมีอยู่ว่า นักเรียนจะวาดอะไรก็ได้วันนี้ แต่ จะต้องมีเงาตกกระทบ คำว่าสามมิติหนูจะต้องมีเงาสำคัญมากคือต้องมีเงาตกกระทบนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะเปิดผลงานชิ้นนี้ให้ดูก่อน ผลงานสามมิติ แต่ว่าอันนี้จะเป็นการทำบนกำแพงนะคะ อ่ะอันนี้จะเป็นการวาดบนกำแพง อ่ะต่อไปอันนี้จะเป็นการวาดบนพื้นนะคะ การวาดบนพื้น นะคะ อันนี้คือการวาดทั้งหมดเลยนะคะ การวาดการระบายสีทั้งหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นการวาดบนกำแพงเหมือนกันนะคะ อะไรคะเนี่ย ตัวอะไรคะ เห็นไหมคะสามมิติ
ก็ซิล่า
กอซิล่าเหรอคะ กอซิล่าเหรอคะลูก
หนูอยากวาดแล้วว่า
อ่ะ
ก็ซิล่ามันต่อสู้กับ
คุณครู
อ่ะ
ไอ้อะไรนะ
เห็นไหมคะให้นักเรียน
คุณครูคุณครู
สู้แล้วมันก็จบู
สังเกตด
จบศึกกันไปแล้ว
คุณครูแลแลเงาอะไรพวกนี้ไม่ยากหรอก แต่ว่าที่ยากคือต้องวาดเห็นความกว้างอะ
คือ ครับ เห็นไหมลูกสำคัญที่สุดคือเงา เพราะว่าสามมิติเห็นไหมลูกหนูเห็นไหมคะคุณครูจะวงกลมให้ดูนะ ให้ดูความเอ่อ อ่า สำคัญที่สุดต้องมีเงานะคะ ถ้ามีเงามันจะ
ครู มันมีอีกอันหนึ่ง
ครับมันจะมีมิติขึ้นมา อ่ะ
ทำไมต้องมีเงา
ครับ ต้องมีเงาสิลูก เดี๋ยวคุณครูจะเล่าให้ฟัง อันนี้เป็นผลงานสามมิติเหมือนกัน ทั้งบนกำแพง อันนี้ทำสองอย่างค่ะ ทั้งบนกำแพงแล้วก็พื้น อันนี้ทั้งกำแพงแล้วก็พื้น นะครับ ต่อไป อ่ะมาเลยวันนี้ทำเลยนะคะ กิจกรรมวันนี้นะคะ กิจกรรมฝึกฝนวันนี้คือ ได้แป๊บนึง เดี๋ยวคุณครูจะบอกนะครับ กิจกรรมฝึกฝนวันนี้คือให้นักเรียนทดลองทำภาพสามมิติจำนวนหนึ่งรูป ทำเลยค่ะ รูปอะไรก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น ง่ายสุดๆ ง่ายสุดๆ คือรูปแอปเปิล แอปเปิลหรือรูปส้มนะคะ หรือรูปส้ม เดี๋ยวคุณครูจะมีคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งนะคะ คลิปหนึ่งเปิดให้นักเรียนดู
หนูขอวาดแอปเปิล
นักเรียนจะทำตามก็ได้
นะ
ใช่ค่ะ หนูจะวาดแอปเปิลก็ได้ วาดส้มก็ได้ แต่ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมคะ คือมันต้องมีเงาลูก อ่ะนักเรียนทำเลยค่ะ วันนี้เราฝึกทำเลยนะคะ ทำอย่างไรให้มันเป็นสามมิติ ทำอย่างไรให้มันนูนออกมา ให้มันนูนออกมา หนูวาดเลยลูก วาดแอปเปิลเลย วาดแอปเปิลเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ วิธีการ แลเงา เข้มๆอ่ะคุณครูจะพูดง่ายๆเป็นเป็นศัพท์แบบง่ายๆววิธีการแลเงาให้มันเข้มๆให้มันสมจริงนะคะให้หนูเลือกทางที่หนูจะแลเงาเพียงทางเดียว เขาเรียกว่าทางแสงเข้าเขาเรียกว่าทางแสงเข้าถ้าหนูจะเลือก แสงเข้าทางขวาให้หนูแลเงาหนักๆเลยทางขวามือแล้วก็ทำเงาออกมาเข้มๆทางด้านขวา ส่วนด้านซ้าย ปล่อยให้มันโปร่งแสงแต่ก็แลเงาอยู่นะลูกแต่ว่าด้านซ้ายให้มันโปร่งแสงคือมันจะเป็นการไล่ระดับความดำ ขวามือให้ดำสุดๆถ้าหนูจะเอาแสงเข้าด้านซ้าย ด้านซ้ายมือจะต้องแลเงาให้ดำดำปื๊ดๆเลย นะคะแล้วก็มีเงาตกกระทบด้านล่างด้วย ให้ทำง่ายสุดๆคือรูปแอปเปิลหรือรูปส้ม โอเคนะคะอ่ะให้นักเรียนเนรมิตเลยทำยังไงก็ได้ให้ภาพของหนูเนี่ยเป็นสามมิติเด้งขึ้นมา เดี๋ยววันนี้คุณครูจะเปิดคลิปวิดีโอให้ดูหนึ่งคลิปเป็นวิธีการ
คุณครู คุณครูมัน
ติแบบนี้หรือเปล่าครับ
ทำ
จะนูนได้ยังไงอ่ะ
คุณครู
ครับ
คุณครูมันจะนูนได้ยังไง
ใช่สามมิติแบบนี้หรือเปล่า
อ่าเดี๋ยวคุณครูจะเปิดคลิปวิดีโอให้ดูวิธีการทำภาพสามมิตินะคะเดี๋ยวคุณครูเปิดให้ดูเลย นักเรียนจะทำตามก็ได้นะคะแต่คลิปเข้าไปเร็วนิดนึงนะลูก อ่า ปึ๊บอ่าเดี๋ยวนะเอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อน อันนี้เป็นการ แลเงาตัว A เดี๋ยวคุณครูเปิดให้ดูเลยนะคะ